กราบสบายดีพี่น้อง สบายดีแล้วก็สวัสดี FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ พ้อกันอีกเช่นเก่าเช่นเดิมพี่น้องเอ้ย กับบ่าวต่ายบรรยากาศยามเช้า ตอนนี้ก็มา นำเพิ่นเนาะ เพิ่นกำลังสิยกเสาพี่น้องเอ้ย เพิ่นกำลังยกเสาอันประตูโขงทางเข้าวัดดงขมื่นบ้านเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดี เพิ่นตั้งเสามื้อนี้ จั่งใดเพิ่นเทปูนเทหยังก็สิได้มาเทซ่อยเพิ่นนั่นแหละทุกคนเอ้ย เฮาก็ได้เอาเหรียญมาหยอด ไผมีเหรียญมีหยัง มีเงินบาทเงินหยังก็เอามาหยอดมาอันน่ะ ลงขุมเนาะ เอามาใส่ขุมพี่น้องเอ้ย นี่ ตอนนี้กำลังยกพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิเฮ็ดแบบซี้เลย ถ้าเบิ่งว่าอันน่ะเพิ่นสิเฮ็ดแบบมัน เพิ่นสิเฮ็ดแบบใดเนาะ เสานี่คืออยู่จักเสาวะ เบิ่ง ข้างนี้ สี่ ห้า หก เจ็ด สี่ หก ข้างละหก 12 เสา โอ้ อันนี้คือเพิ่นใส่รถเครนยกเนาะ มีแต่เทปูนเทหยัง เวลาเฮาอันน่ะ ฮองหลิมฮองหยังพู้นแหละ จั่งใส่คน ส่วนหลายก็มีแต่ใส่รถเครนยกเป็นเสาเป็นหยังก็สะดวกสบาย <laughs> เขาเจ้าบริการให้ยกให้แล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย จั่งใดเทปูนเทหยังพู้นแหละ เฮาจั่งสิไปเทพี่น้อง เด้ ซุมเฮาก็ถ้าเตรียมแต่ อันนี้คือพนักงานเขาเจ้าเองเนาะ พนักงานบ่อนโฮงหล่อเสาพู้นแหละ เขาเจ้ามาตั้งให้โดยเฉพาะพี่น้องเอ้ย พนักงานเขาเจ้าจัดการให้เอง เขาเจ้าตั้งให้เอง มีแต่ซุมเฮาถ้าแล้ว แล้วก็มาสิกมาหยังใส่ มาฮองมาหยัง แล้วก็อันนั้นเนาะ แล้วเฮาก็มาเทปูน ຕອນນີ້ກຳລັງຕັ້ງ. ອ້າວ ເຂົາຊິຍົກຕົວນີ້ອີກທຸກຄົນ ຍົກເສົານັ້ນຕໍ່. ນີ້ ທາງນີ້ຍົກແລ້ວຮຽບຮ້ອຍ ຫົກເສົາ ຖືວ່າສຳເລັດຮຽບຮ້ອຍ. ນີ້ ກຳລັງຍົກແລ້ວ. ນີ້ທຸກຄົນ ສຳເລັດຮຽບຮ້ອຍເນາະ ໄປຍົກຂ້າງນັ້ນຕໍ່ອີກ. ກໍດີແຕ່ວ່າມີຄົນງານເຂົາເຈົ້າເຮັດໃຫ້ ໂດຍສະເພາະລົດບໍ່ຍາກທຸກຄົນ. ຄົນງານເຂົາເຈົ້າບໍລິການໃຫ້ ຍົກໃຫ້ຮຽບຮ້ອຍ. ບໍລິການຕິດຕັ້ງໃຫ້ສຳເລັດຮຽບຮ້ອຍເນາະ. ນີ້ຕັ້ງສຳເລັດໄປອີກແລ້ວເສົາໜຶ່ງ. ອ້າວ ກຳລັງເລີ່ມຍົກເສົາທີເກົ້າ. ກໍດີຄືກັນທຸກຄົນເລີຍ ເພິ່ນມີບໍລິການຍົກໃຫ້ໂດຍສະເພາະ. ບໍລິການຍົກ ບໍລິການຕັ້ງໃຫ້ສຳເລັດຮຽບຮ້ອຍ ກໍດີຄືກັນ ສະດວກສະບາຍອີກ. ຖ້າຫາກວ່າມີຜູ້ໃດທີ່ວ່າຢາກທຳບຸນ ຫຼືວ່າຢາກຮ່ວມສ້າງປະຕູໂຂງກະທັກມາໄດ້ເນາະທຸກຄົນ ທັກມາຫາບ່າວຕ່າຍທາງເຟສບຸກກໍໄດ້. ຖ້າມີໃຜຢາກຮ່ວມທຳບຸນ ຢາກຮ່ວມບໍລິຈາກ ເຮັດປະຕູໂຂງ วัดบ้านดงคำหมื่น เมืองจำพร แขวงสะหวันนะเขตเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย บ้านบ่าวต่ายเองเนาะ ติดต่อมาได้พี่น้องเอ้ย บ่าวต่ายก็สินำส่งเป็นสะพานบุญให้คือกันพี่น้องเอ้ย ถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีหรือว่า FC ผู้ใดที่ว่าเพิ่นอยากทำบุญเนาะ อยากเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างประตูโขงวัดบ้านเฮากะติดต่อมาหาได้เนาะทุกคน บ่ต้องใช้คนหลายอีกพี่น้องเอ้ย แล้วก็บ่ต้องใช้แรงงานคนอีก มันก็บ่เสี่ยงอีกเนาะ ใช้รถเครนยกเอาโลด ยกต่ออีกเสาที่ 10 ขึ้นไปแล้ว นี่เลย ตัวนี้ก็สิเป็นเสาที่ 11 นี่ยังเหลืออีกเสาใหญ่เสาหนึ่ง เอา ยกอีกเสาสุดท้าย เสาที่ 12
ไปเบิ่งใกล้ๆ มันสิมี
นี่เลยทุกคน รูปร่างมันสิเป็นแนวนี้ มาเบิ่งนำกันทางนี้ทุกคน เข้าไปเบิ่ง ถ้าหากว่าเราไปเบิ่งทางนอก มันก็สิคากำแพงวัด สิบ่เห็น เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดแล้ว เพิ่นก็สิเอาทะลุกำแพงออกเนาะ อ้าว ตอนนี้กะเรียบร้อยพี่น้อง ที่เหลือกะมีแต่สิกเสา แล้วกะเทปูน เทปูนใส่ กะถือว่าสำเร็จเรียบร้อยเนาะ ตั้งเสาเขาเจ้าตั้งให้เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย มีแต่สิกเสา เทเสา เทปูน จับระดับน้ำเที่ยงใส่ นี่ มันก็สิแบบนี้เด้อทุกคนเด้อ เบิ่งนำกัน ถ้าหากว่ามีไผอยากร่วมทำบุญหรือว่าอยากเป็นส่วนหนึ่งเนาะ เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างประตูโขงวัดบ้านเฮากะติดต่อมาหาบ่าวต่ายได้เนาะ บ่าวต่ายก็สิเป็นสะพานบุญต่อให้พี่น้องเอ้ย นี่ๆๆ มาเบิ่งนำกันทุกคน เบิ่งนำกันฮอบๆ ฮอบนำกัน บัดนี้เฮาก็สิได้เทเสาเทหยังซอยกันแล้วแหละพี่น้องเอ้ย นี่ รวมทั้งหมดก็เป็น 12 เสา เสาใหญ่นี่ก็เสาหนึ่งล้านกีบ เสาน้อยเสาหนึ่ง 800,000 กีบ เพิ่นว่า ว่าไปตามเพิ่นนั่นแหละพี่น้อง ทางนอกมันก็ว่าสิบ่ค่อยเห็น มันคากำแพงพี่น้องเอ้ย มันคากำแพงเนาะ รูปทรงมันสิออกมาแบบใด เดี๋ยวถ้าเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย บาดแล้วสำเร็จเฮาจั่งเบิ่งว่ามันสิออกมาแบบใด
ขอบใจ ขอบใจลุงปิ๊ก
เบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย เอ้า บาดนี้ก็สิได้ไปจับระดับน้ำเที่ยง จับสากจับหยังซอยเขาเจ้าก่อนพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงส่ำนี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายแหน่เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้าพู้นแหละ สำหรับคลิปนี้ก็ลาพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงส่ำนี้เนาะ สบายดีพี่น้อง